สวัสดีครับผมกิติชัยเจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับ มีหลายท่านโทรมาถามว่าที่ร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะครับที่ร้านคมสันนี่ฮะสตูดิโอเนี่ยตั้งอยู่ปากซอยประชาราษฎร์ยี่สิบสองนะครับห่างจากท่าน้ำ ทางนี้คือท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีนะครับประมาณหกร้อยเมตรสองป้ายรถเมล์นะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ ตรงนี้คือวัดธินกรนะครับเลยไปนิดนึงประมาณ สี่ร้อยเมตรคือคือวัดธินกรนะครับที่ถนนเส้นนี้คือกรุงเทพนนท์นะครับอ่ะ แล้วก็ถามว่าที่จอดรถมีเยอะไหมครับที่จอดรถเนี่ยริมถนนหรือจะจอดซอยประชาราษฎร์สิบสามฝั่งตรงข้ามนะครับในซอยเลี้ยวเข้าไปแล้วจอดได้เลยนะครับ ทีนี้สองสองฝั่งนะครับสองฝั่งถนนนะครับสามารถจอดรถได้ประมาณยี่สิบคันที่นี่จอดได้ไปถึง เกือบถึงไฟแดงนะครับแล้วจอดมาตรงนี้เรื่อยๆนะครับ นะครับ ที่วัดธินกรนะครับที่วัดธินกรด้านนี้ จอดได้หมดเลยนะครับยกเว้นเซเว่นสองห้องนะครับที่จอดไม่ได้คือป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้ามจอดได้หมดนะครับหน้าร้านจอดได้นะครับหลังร้านก็ยังมีที่จอดรถในซอยนะครับ ร้านคมสันนะครับ ท่านมาแต่ตัวเป็นห้องภาพเฉพาะทางนะครับมีเครื่องราชสีหพรนี่ครับครบร้อยเปอร์เซ็นต์มาแต่ตัวได้เลยนะครับมาถ่ายรูปได้นะครับเปิดทุกวันนะครับแปดโมงเช้า ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ